ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูครับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวโปรโมชั่นเติมเงินสะสมรอบใหม่นะครับ 4,299 นะครับและเหมือนเดิมครับคอนเซปต์รายการนี้นะครับก็คือใครที่เป็นผู้เล่นเก่านะครับจะดูเป็นการบันเทิงก็ได้นะครับแต่ว่าใครที่เล่นอยู่ในปัจจุบันนะครับจะดูเป็นการประกอบการตัดสินใจในการเติมก็ได้นะครับผมแล้วก็จะมีปืนหรือว่ามีไอเทมอะไรบ้างก็ไปรับชมกันเลยละกันนะครับไปดูกันก็นี่เลยเรามาดูที่เติมเงินสะสมก่อนละกันนะครับ เติม9บาทนะครับก็จะได้เป็น High Energy Photon นะครับ15 ครั้งนะครับแล้วก็ Time Space นะครับอีก 1 ครั้งนะครับ เติม 199 นะครับจะได้เป็น Creation Crystal นะครับได้มา 5 ครั้งนะครับแล้วก็ Babu Friend นะ What? โอเคอันนี้ได้มา 1 ครั้งนะครับเปิดข้างในก็จะมีของตามนี้นะครับเดี๋ยวซูมให้นะครับ ตามนี้เลย แล้วก็จะมีกล่อง Black Gold Supreme Weapon Gift นะครับโดยข้างในก็จะเป็นอาวุธประมาณนี้นะผมก็ไม่รู้อาวุธข้างในเหมือนกันนะครับว่ามันเปิดแล้วมันได้อะไรนะครับใครที่เคยเปิดแล้วก็ลองส่งรูปมันในเพจได้นะครับว่ามันได้อะไรเนาะโอเคมาที่399ครับก็จะได้เป็น Creation Crystal นะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็กล่องบุยๆนะครับได้มาอีกหนึ่งครั้งนะครับข้างในก็เปิดตามนี้เลยนะครับสุ่มเอานะใครดวงดีก็ได้ของดีครับ แล้วกล่อง Black Gold Supreme Weapon Gift เหมือนเดิมนะครับ แล้ว Time Space อีกหนึ่งครั้งนะครับ โอเคครับ มาที่699ครับก็จะได้เป็นชุดคาวชาโดนะครับ อันนี้ได้มา90วันนะเอ๊ะทำไมมันได้90วันวะปกติมันได้แค่7วันไม่ใช่เหรอวะ โอเคครับแล้วก็เป็น คัมภีร์นะครับอีก1ครั้งนะครับ Time Space อีก3ครั้งนะครับผมต่อมาครับเติม999ครับก็จะได้เป็นปีกนะครับอันนี้เป็นปีกอะไรสักอย่างนึงแหละนะครับได้ถาวรปะวะถาวรนะครับแล้วก็กล่องเป็นกล่อง Black Gold Supreme Weapon Gift นะครับเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็คัมภีร์อีก2ครั้งนะครับ Time Space อีก3ครั้งนะครับต่อมาครับ 1,299 ครับก็จะได้เป็นคาวชาโดนะครับอันนี้ได้ถาวรเลยนะครับ แล้วก็คัมภีร์อีก2ครั้งนะครับแล้วก็ Time Space อีก5ครั้งนะครับ ต่อมาพระเอกของเราหรือเปล่านะครับส่วนใหญ่คนก็เติมถึงแค่นี้แหละนะครับคงไม่ก้าวไป 4,000 นะครับโอเคก็ได้เป็นปืน shotgun มานะครับ Evo Shotgun นะครับผมก็อยากจะบอกคุณสมบัติพิเศษของปืนนี้นะครับก็คือกระสุนมันไม่จำกัดนะครับผม รู้สึกว่าช่วงนี้ทีมงานมันเอาปืนกระสุนไม่จำกัดเข้ามาโคตรบ่อยเลยนะครับคืออย่างนี้ก็เกรียนเลยแหละนะครับโอเคนะก็ปืน8ดาวนะครับ ต่อมาเป็นคัมภีร์5ครั้งนะครับแล้วก็ Time Space อีก5นะครับหมดแล้วนะครับไม่มีต่อแล้ว แล้วก็ 4,299 ครับก็จะได้เป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ ตัวนี้เลยเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูในตู้โชว์นะครับ ไหนวะไหนวะอยู่ไหนวะ เปิด นี่ตัวนี้นะครับ อ๋อเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะนกฮูกปะน่าใช่นะครับมันเหมือนปืนนกฮูกเลยอะ น่าใช่น่าจะโมเดลเดียวกันนะครับนี่ผมว่าแหละใช่ใช่ แต่ว่ามันมีหลายตัวนะครับเนี่ย ตัวนี้ไม่รู้เอามาจากไหนนะครับ ตัวนี้หัวโตอ่ะเฮ้ยตัวนี้ตัวหัวเล็กนะครับอันนี้หัวโต โอ้มีหลายตัวมากเลย นะครับผม ปีกก็เป็นประมาณนี้คุณสมบัติก็ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็มีปีกตัวใหม่เข้ามานะครับก็คือ Cost of Mumu นะครับอันนี้เป็นปีกเจาะเกราะนะครับคือใส่แล้วมันจะยิงแรงขึ้นนะครับเนี่ยมันจะติดอยู่ข้างๆนะครับเห็นปะผมลองไว้ใส่ยิงแล้วนะครับยิงยับเลยนะครับผมพูดเลย คือดีอยู่นะครับปีกตัวนี้นะครับโอเคนะ เรามาดูคุณสมบัติของชุดกันบ้างดีกว่านะครับชุดมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับไหนวะนี่ ชุดประมาณนี้เลยนะครับคุณสมบัติก็ประมาณนี้ครับ ก็จะชุดนี้ก็โอเคนะผมว่าค่อนข้างครบเครื่องนะครับก็เติมเก็บไว้ก็ดีนะครับชุดนี้ผมบอกเลยคุ้มอยู่นะครับก็ประมาณนี้ครับแล้วก็พระเอกของโปรโมชั่นนี้นะครับก็คือปืน8ดาวนะครับปืนตัวนี้เลยนะครับ Evo Shotgun นะครับทำลายอยู่ที่31นะครับยิงเร็ว70นะครับเคลื่อนที่72นะครับ เปลี่ยนกระสุนไวอยู่ที่75นะครับแล้วก็รัศมีโจมตี65นะครับระดับหายาก100นะครับกระสุนนี่40ขีดเลยนะครับทับขีดนะก็คือไม่จำกัดนั่นแหละครับผมนะ แต่ผมไม่แน่ใจนะครับว่าลูกซองตัวนี้มันบั๊กกระสุนเหมือน Flashpoint เหมือนกับ AF ได้อยู่หรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะไปลองให้ดูนะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะลองเอาไปยิงในโหมด PVE ให้ดูก่อนละกันนะครับว่ามันแรงหรือไม่แรงหรือว่ายังไงนะครับไปดูเลยครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ในด่านเฟียแล้วนะครับมาเดี๋ยวก่อนจะ test damage ปืนนะครับผมขอลองก่อนนะครับว่าปืนนี้มันบั๊กกระสุนได้หรือเปล่านะครับมาผมจะทิ้งปืนแล้วเก็บปืนนี้มาเลยนะครับ ลองยิงดู bug ปะ ถ้ากระสุนมันรีเพิ่มขึ้นแต่แปลว่ามัน bug ได้นะครับ อ่ะก็ไม่น่าจะ bug นะครับกระสุนแม่งไม่รีเลยนะครับ โอเคครับก็ประมาณนี้ครับปืนนี้ไม่ bug นะครับเดี๋ยวลอง test ในเรื่องของ damage กันดูนะครับ64คลิกขวา163นะครับ ผมว่ามันเฉยๆว่ะ คือโหมด PVE มันทำลายไม่ได้แรงมากนะครับโอเคเนาะก็ตามนี้สำหรับปืนนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะลองเอาไป test ในโหมด PVP ดูแล้วกันนะครับผมไปดูกันเลย และนี่ก็คือชุดเซ็ตแบบเต็มๆเลยนะครับของโปรโมชั่นเดือนนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้เลยนะผมถือครบทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปีกเป็นชุดเซ็ตหรือว่าเป็นปืนนะครับ สำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้นะครับก็จบไปแล้วนะครับที่เหลือก็จะเป็นการรีวิวของใหม่ที่มันอัปเดตมาทั้งหมดเลยนะครับโอเคจะมีอะไรบ้างก็มาดูเลยนะครับ อันดับแรกเลย Time Space นะครับTime Space ตรงนี้นะครับรางวัล จะเป็น M4 นะครับ World Creator Creation นะครับก็เป็น M4 8.5 ดาวนะครับเนาะ ก็จะมีให้สุ่ม Time Space นะครับแล้วแต่ดวงนะครับเก็บชิ้นส่วนไปหลอมนะครับอะไรประมาณนี้ซึ่งผมไม่ค่อยชัวร์ในเรื่องของการหลอมนะผมไม่ค่อยแน่ใจนะเพราะไม่ได้ศึกษามานะครับ โอเคเนาะ แต่เดี๋ยวเราจะมารีวิว M4 ให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะฮะโอเคเรามาดูหน้าที่2นะครับหน้าที่2ก็จะเป็นหน้าของบอมซีรูนะครับ เปิดมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับซึ่งไอปีกที่ผมบอกว่ายิงแรงเนี่ยก็สุ่มได้จากหน้านี้เหมือนกันนะครับไอ Cost of Mumu นะครับประมาณนี้เลยไอกล่องนี้ก็จะได้เป็นชุดนะครับชุดโอซิลิสนะครับนี่ชุดนี้เลยนะครับผมลองไปเล่นมาแล้วนะครับเอฟเฟกต์สวยมากนะครับอลังการสุดๆนะครับสำหรับชุดนี้นะครับ ใครที่เติมไว้นี่ผมบอกเลยว่าไม่มีเสียดายเงินแน่นอนครับโอเคเนาะ สำหรับชุดนี้นะครับ ตัวผู้ชายก็ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูแล้วกันนะครับตัวผู้ชายเป็นยังไง นี่เลยนะครับคือเป็นชุดทรงมัมมี่นั่นแหละนะครับเนาะประมาณนี้ แล้วก็มีโอกาสได้บอมสี่รูลายเสือถาวรด้วยนะครับผมบอกเลยนะว่าแบบถ้าได้แค่นี้มาก็คุ้มแล้วนะครับได้มาถาวรเลยนะครับเราไม่ต้องเติมเป็นพันสองพันนะครับ โอเคเนาะ ก็หลักๆก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับ Time Space บอมสี่รูนะครับ เนาะ คุ้มครับอันนี้คุ้มผมบอกเลยว่าคุ้มสายมัมมี่ต้องมีอ่ะสี่รูเนี้ยนะครับเดี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับสำหรับ2กระบอกนะครับ M4 Creator กับไอ้บอมสี่รูตัวใหม่นะครับก็ไปเจอในเกมนะครับไป โอเคครับทุกคนและนี่ก็คือ M4 นะครับเมื่อเรามาอยู่ในเกมนะครับเดี๋ยวผมจะลองปิดอันนี้ให้ดูนะนี่เวลาเราสับมันก็จะมีเหมือนแบบ ไซเฟอร์อะแสงอะไรก็ไม่รู้ครับมันดูแบบอลังการดีนะครับ โอเคไอคอนยิงเปลี่ยนปะ ไอคอนยิงก็เปลี่ยนนะครับค่อนข้างเฟี้ยวเลยนะ damage ในโหมด AI ก็เข้าอยู่ที่98นะครับโอเคประมาณนี้ครับ ผมคงไม่ได้เอาไปยิงคนให้ดูนะครับเพราะว่ามันไม่มีห้องเล่นเลยนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเรามาลองที่บอมซีรูกันบ้างนะครับเรามาดูกันว่า damage จะเข้าอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ โอเค โหแรงมากครับ แล้วเปลี่ยนกระสุนโคตรไวอ่ะ <laughs> ผมชอบตรงนี้แหละนะครับ ก็ประมาณนี้ฮะสำหรับ2ปืนหลักๆที่มันเอาเข้ามาใหม่นะครับเนาะ ก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเคลียร์ทุกของที่มันอัปเดตเข้ามาใหม่แล้วนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมไลค์แชร์ Subscribe กับผมด้วยละกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับคนทำคลิปนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบาย